สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับสวัสดีครับเซียน
ับ
โอ
เตี้ย
้
สู่ช่องนะครับผม
ย
งวดบางคันกะเต็มๆเนาะครับเนาะ หลุดไปเต็มๆครับผม หลุดไปเต็มๆก็ขอโทษขออภัย FC ด้วยนะครับผม
โอ้ยหงายท้องเลยเนาะ
ครับ
เพิ่งรุดครั้งแรก
เซียนเตี้ย
ครับ
มันบ่จ้า
เพิ่งหลุดนี่ถือว่าสิเป็นครั้งที่สองแล้วครับผมครั้งที่สองในปีรอบปีเด้แต่ว่าตั้งแต่มา
โอ้
แต่ว่ามาออกซ่องนี่บ่ทันได้รุดจักเทื่อ
ครับตั้งแต่มาออกช่องนี่3งวดเนาะหรือ4 งวด
ครับ
รู้สึกว่าจะหลุดแค่ครั้งเดียวนี่ครับผมแต่ว่าคิดเบิ่งแล้วมันก็มีกำไรอยู่ดอก
อืม
ครับผม
คือปีหนึ่งหลุดสองครั้ง
ครับผม
ก็ยังไข่เนาะดีกว่ารุดดูดูกะให้โอกาสใหม่พี่น้องงวดนี้ก็สิฟังใหม่
แม่นอยู่เบิ่งกันไปโดนๆครับพี่น้อง
เป็นคำนวณเนาะ
อืม
เบิ่งกันไปโดนๆเพราะว่าคันเบิ่งแค่งวด2งวดมันบ่ฮู้ดอกว่าแม่นบ่แม่น
แมนอยู่ครับมี
ค่ะ
ครับผม
เข้ามีหลุดเนาะเซียนเตี้ย
ครับมีเข้ามีหลุดครับผม
มีเขามีรุด
ครับผม
ครับก็ตามกันไปเรื่อยๆครับผม
เป็นธรรมดา
FC ก็ อยากแก้มือนะเพิ่นก็อยากให้ตามให้ก็เลย
ครับ
มื้อนี้ก็เฮ็ดคือเก่าเนาะเซียนเตี้ยเนาะ
ครับก็เฮ็ดคือเก่าครับผมแต่ว่าก็
ค่ะ
เริ่มต้นก็เป็นพ่อน้ำจิ้มก่อนเนาะพ่อ
ค่ะ
อืม
น้ำจิ้มก่อนใกล้ๆฮอดมื้อน่ะ ก็สิมารวบรวมอีกเที่ยนึง ว่าเป็นตัวใดที่มันจะมาเด่นสินะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม เพราะว่าอันนี้ ครับ พอมาเข้าสู่ตัวเลขกันเลยเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
อ่ามาเลย ครับ
งวดนี้ได้มา147ครับผม
อืม
สามตัว
ครับ แม่ครับแล้วก็
147
692ครับผม
147 692สามตัวสองหาง
692 ครับผม ครับให้ FC เขียนไว้ด้วยครับเพราะว่าบางทีก็บ่สามารถที่สิโชว์ตัวเลขได้ใน ต่อไปนี้ครับผม
ครับผม
โต้โดนบ่ได้
ครับโชว์ด่วนบ่ได้ก็ให้
ครับ
FC
ฟังต้องฟังคลิปให้จบ
ฟัง ชัดๆได้ครับผมแล้วก็เขียนเอาด้วยครับผมครับผม
ค่ะ ย้ำอีกแน่ค่ะ
147
147
เอาใหม่
147
ครับ
147
ครับผมกับ692ครับ
692
692
692
ครับผม
147 692
เลข ในจำนวน6ตัวเนี่ย กะไปจับเบิ่งเอาครับว่าจับคู่กันเอาเด้อครับเด้อ
อืม อืม
ว่ามันสิเข้าตัวใดครับผม ครับ
เอาย้ำอีกแน่ผู้ลงโคตรฟังบ่ท่านที่สามตัว
ครับ กับ147นะครับผม
เป็นสูตรคำนวณ
ครับแม่นครับกับ692ครับผม
อืม
147
692
692ค่ะ
แล้วมีตัวแบบวงกลมมาให้ไหมพี่
นี่ครับผมเฮาจับใส่กันคือ47ครับผม
อ่า 47
47นี้ตรงๆนะมีจับใส่กันก็คือ92นะครับผม
ค่ะ
92
ครับ92กับ62กับ
อืม
แล้วก็16
ตัวเด่นบ่ค่ะ
ครับ
ครับตัวเด่นครับผม
ตัวร่องเลยค่ะวันนี้
ครับเอาเป็น72 76ครับผม
ตัวรองนะครับ
ครับ72 76
72 76เป็นตัวรอง
ครับ
งวดวันที่ 1เลยเนาะบาทนี้ 1
2 7 6 เป็นตัว
ครับ
1 ตุลานะครับ
ตุลาเนาะ
ครับงวดวันที่
พี่
ตุลา
1 ครับงวดวันที่1ตุลาเนี่ยครับผม
2566
ครับ
ครับผมกะลองไปเซียเบิ้งอีกจักเทียครับผม
อันนี้ของเซียนเตี้ยใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับ
ลองพิจารณาเบิ่ง
แล้วของลูกค้าเราเป็นยังไงครับหลุดเนาะ
ของลูกค้าก็หลุดครับผม
อื
ของ
ครับ
ม
ลูกค้าก็รุด
แกก็บอกว่าหลุดเพิ่งจะหลุดนี่แหละ
ครับ เพิ่งหลุดใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
แต่ก็จะตามมา
แต่ ครับ
อีกรอบหนึ่ง
อืม
ครับผม
เพิ่งหลุดใช่ไหมครับ
ครับผม ของลูกค้าก็ตามมาให้คือเก่าแหละครับผม เพราะว่าเบิ้ง
ครับ
เทียสองเทีย
มันไม่รู้เนาะ
มัน ยังบ่ฮู้หรอกว่ามันส่ำใดครับผม เพราะว่าของพวกนี้มันก็ บ่แน่นอนเนาะ
ค่ะก็มีเขามีรุดค่ะพี่น้อง
ครับมีเขามีหลุดเนาะครับ
ชอบจังตาม
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นแนวทางครับผม แนวทางที่คาดว่า
ครับ
การคาดเดาคะนี
ครับ
ครับผม เป็นแค่แนวทางครับผม นี่แหละ
ส่วน
อืม
ครับก็
มากก็เลขออกแล้วเขาจะเอามาคำนวณสิบ่ค่ะ
ครับแม่นเลขออกแล้วเฮาจึงค่อยเอามาคำนวณเฮาบ่ได้มาคำนวณไว้ล่วงหน้า
คำนวณล่วงหน้าบ่ได้เห็นบ่ค่ะ
ครับ ครับบ่ได้ครับผม เฮา มาคำนวณแล้วได้ออกมาตัวใดเฮาก็มาเสนอแนวทางให้ FC ได้ฮู้เพื่อที่เป็นแนวทางไปหารัฐบาลครับผม
ค่ะค่ะบัดนี้ฝันบ่ค่ะแต่ตองวดนี่มีฝันมีหยังบ่
บางงวดก็ฝันอยู่แต่ว่างวดนี้ยังบ่ฝันครับ
อื
งวดนี้ยังบ่ฝันงวดเมื่อไหร่ก็บ่ฝันงวดก่อนเพิ่นฝัน
ม
อืม
ก็ฝันว่าได้จับงูอยู่นะครับ งวดก่อนพู้นน่ะที่มันออก 78อ่ะ
อืม โอ้ฝันแม่นอยู่เด้
ก็ฝันว่าได้จับงูล่ะ
จ้ะ
ครับ ก็ฝันว่างูมันแล่นน้ำก้นเนาะ แล่นน้ำก้นมาก็ทั้งสิแล่นหนี
ครับ
แล่นหนีก็สิว่าท่านนั้นก็เลยหันไปจับ จับออกมาเบิ่งมันก็เหมือนกับมันเป็นมิตรนะ
อ่า
อืม
ครับมาจับบังหัวมัน แต่มันก็ฟึดฟัดฟึดฟัดมันก็หลุดไปเลยจังซี่นะ
โอ
ก็เลยไป้เบิ่งในความฝัน
อืม
ครับ
เพิ่นก็ให้มา117 แล้วก็ 178เนี่ย
ครับผม
อืมงวดนั้นออก 78
ครับงวดนั้นออก
งวดนี้บ่ทัน
ใน
78ครับงวดนี้ยังบ่ฝันเนาะครับเนาะ
ฝัน ค่ะ
ครับแต่เลขความฝันนี่ก็สิ อีกแบบนึงนะครับอันนี้เอาเลข
ส่วนมากจะฝันหลังปล่อยเลขสูตรหรือว่าจะฝันก่อน
มันเอาแน่บ่ได้ครับฝันแล้วแต่เฮาสินอนมื้อใดมันจังสิ
อืมค่ะ
เนาะ ครับอันนี้
เอามื้อนี้ลองปล่อยไปก่อนเพื่อฝันดี
ครับแ
FC ก็ไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ
ม่นเลขสูตรนี่มันมีต่องวดไปเลยพอเลขออกมาแล้วเราสามารถทำได้เลยครับ
ค่ะ
เราทำแล้วก็คือเป็นแนวทางของ
อืม
FC ครับผม
ครับ
อย่าลืมนะครับ147กับ692นี่
อืม ค่ะเอา
ขึ้นเลยพี่ยกเลยครับผม
ยกให้เบิ่งได้บาดนี้เอา
นะครับผมให้จับคู่เอาด้วยครับบ่ถือใจในนี่ให้จับเอาคู่
เออบาด อืม
สองชุดนี้ครับผมแล้วเอาไปควานครับ
โอกาสมาด้วยกันมีไหมพี่
โอกาสมาด้วยกันมีครับผม มันก็เคยเข้ามาแล้วครับผม
อืม โอ
เอาจับ้นิ่งๆดูบาดนี้ค่ะ
ครับ
ครับ
มันอยู่ไกลสิได้ซูมเขาจดไว้เด้อพี่น้องมีสมุดปากกาจดไว้ ค่ะเซียนเตี้ยแก้มือนะคะ147692 2ตัวมี 649 76 72 17 19 42 79 14 62 ฟันมาที่16 92 62 แล้วก็147เนาะค่ะ ตัวเน้นคือตัววงกลมเนาะค่ะ
ครับผม
อืมปีนี้หลุด2 งวดแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับ2 งวดแล้วครับ
หลุดก็ว่าหลุดนะพี่เนาะเป็น
ครับหลุดก็ว่าหลุด
สถิติ 1 ปี
ธรรมดา
ครับ
หลุด2ครั้ง
ครับ
ค่ะเอา
อืม
บ่สองกับสามนี่แหละครับแต่ว่ากับ ตามเบิ่งด่วนๆครับผมคันเว้าไปเราอาจจะบ่เสีย
อ่า
ครับให้ติดตามไปด่วนๆก็เพิ่งมาออกช่องเป็น2-3 งวดนี่เนาะครับเนาะ
แมนครับ
ครับผมให้ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม
แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะ
จะได้รู้ว่ามันจะเข้าหรือบ่เข้าครับ
ครับ แต่ชุดนี้เป็นไงครับมั่นใจไหมงั้นมั่นใจกว่าชุดที่แล้วไหมครับ
ชุดนี้ มั่นใจอยู่ครับตอนนี้ 80% ใช่ไหม
เพราะว่ามันหลุดมาแล้วใช่ไหมพี่
ครับเพราะว่ามันหลุดมั่นใจ 80% เดี๋ยวใกล้ๆให้รวบรวมก่อนว่ามัน จะมาโค้งสุดท้ายตอนไหน
อืม
ครับ และจะให้มามั่นใจ 100% อีกทีนึง
ครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เพิ่ง
ต่องวดนะพี่นะ
ต่องวดนะครับ
อันนี้จะขอถามพิเศษนะครับพี่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษในความคิดของพี่นะ
ครับ งวดนี้ ชอบเลข7เพราะว่าใช่ครับ
เจ็ด จับคู่นี่เป็นตัวไหนพี่ถ้าชอบนะ
74
74
ครับ
อันนี้ส่วนตัวใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมเจ็ด
74แล้วก็72 76 79พวกนี้นะครับ
74ก็คือต้องมีหลักเจ็ดนี้ใช่ไหมพี่
ครับผม
อืม
ที่ว่าวงมาให้ตอนแรกก็คือ วง ชอบมาตั้งแต่บ้านแล้วแต่ที่ว่ามาชอบหลักเกณฑ์ก็คือเมื่อกี้
ครับ
ไปวัดพระเขมรไปรูปรู้สึกว่ามันจะ
ครับ
รูปต้นไม้มันจะมี7
อืม74ใช่ไหมที่พิเศษเลยพี่
ครับก็เลยว่ามันต้องมา7อีก
ครับผม
แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่า
โอ
งวดว่าหันเซียน้ก็เห็นแม่นบ่ค่ะ
7 ครับ งวดเมื่อกี้เห็น6ตัวเดียวก็เลยบ่กล้าจับใส่หยังก็เลยบ่กล้าบอกผู้ใด
เออแต่งวดนี้เห็นอีก
อืม
งวดนี้เห็นเลข7
โอ
ครับ
้
เอาท้ายคลิปขอดูตัวเลขอีกสักรอบครับผม
ครับ
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม แนวทางของเซียนเตี้ยนะครับ
ครับ
ครับยังไงก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมแนวทางเซียนเตี้ยนะครับ
ครับผม ครับสำผม
อืม
พี่น้องเดียวยังใส่กระจับใส่
แต่ว่าบ่หัวเจียวยังใส่
เอาไป
แล้วจ้ะ
รูปที่ต้นโพเหรอพี่ เห็นเป็นเลขเจ็ด
<laughs> เห็นเป็นเลข7
โอ้แล้วมาตรงกับเลขสูตรพี่พอดีเลย
ครับแต่ว่าไม่รู้จะเอาตัวไหนใส่
เอา ครับก็เป็น
มันก็เลยมาตรงกับเลขศูนย์ก็คือเลข4
ครับ
เลข9เลข6เลข2พวกนี้ครับ
ครับก็เป็นแนวทางนะพี่เนาะ
ครับเป็นแนวทางครับผม
ครับวันนี้เดินทางไกลนะครับมาบอกแนวทางแก้มือนะครับถึงอุดรเลยนะครับ FC ครับ
แก้มือบ่เข้างวดนี้
เอา ยังไงต้องเข้าใช่ไหม
ยังไงก็ต้องเข้า
โอ้เอาครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณเซียนเตี้ยครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับแนวทางเนาะครับขอบคุณครับผม